คำศัพท์ไทย อ่านให้ออกเขียนให้เป็นนะครับ แฮนด์บอล แฮนด์บอล คือชื่อกีฬาชนิดหนึ่งคล้ายฟุตบอล แต่ผู้เล่นใช้วิธีขว้างหรือปาลูกบอลแทนการเตะ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ คืออากาศยานชนิดหนึ่ง ไม่มีปีก มีใบพัดขนาดใหญ่ติดตั้งเหนือลำตัว ใช้เครื่องยนต์ขับเคลื่อน ขึ้นลงในแนวยืนได้ เฮง เฮง หมายถึงโชคดี เคราะห์ดี ฮึกเหิม ฮึกเหิม หมายถึงกำเริบโดยทะนงใจ ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ หมายถึงส่วนตัวเครื่องของคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ หมายถึงอุปกรณ์บันทึกข้อมูล สามารถบันทึกข้อมูลได้จำนวนมาก ฮังเล ฮังเล คือแกงชนิดหนึ่งของภาคเหนือ รสเผ็ด น้ำแกงข้นและมันมาก ฮอลันดา ฮอลันดา คือชื่อชนชาติหนึ่ง อยู่ในประเทศฮอลแลนด์ หรือเนเธอร์แลนด์ ฮอร์โมน ฮอร์โมน คือสารที่สร้างขึ้นโดยต่อมไร้ท่อ มีหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย ฮอกกี้ ฮอกกี้ คือกีฬากลางแจ้งชนิดหนึ่ง เล่นในสนามหรือบนลานน้ำแข็งก็ได้ ฮวงซุ้ย ฮวงซุ้ย คือที่บรรจุศพของชาวจีน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ฮวงจุ้ย ขอบคุณที่ติดตามครับ